แม่เก๋ลูกชายแม่เก๋กุมารน้อยคือบอกคักบอกแน่เด้อ
จ้ะ
ป๊าด
บอกซ้ำอยู่จ้ะบอกซ้ำ
มาบอกซ้ำอยู่บ่
จ้ะ
เพิ่นบอกมัน50เนาะ
จ้ะ
แม่ว่าได้ก็แม่เก๋ว่าเพิ่นกับเพิ่น
บอกว่ากุมารน้อย แม่ว่ามีเงิน แม่ขอแน่ บอกแม่แน่ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อหรอกเพิ่นก็บอก50แล้วก็มาซ้ำมาอีก4-5มื้อก็มาบอกซ้ำอีก
ครับ
เด่นอยู่กองดินกองนั้น
กองดิน
ก็บอก50คือเก่า50คือเก่า ยกจังซี่ก็จังซี่
เด้
เออยกพร้อมแล้วก็เว้าพร้อม
แม่เก๋เคยบอกผมว่า คือช่วงในท้องนี่ถือดูคัก
เออ
แต่ออกมาแล้วเพิ่นบ่บอก
บ่ให้บ่ให้
มีคนผ่านที่แม่เก๋จมปากจมคอบ่
เออบ่ยเว้าม่วนเว้ามื้อนั้นอยากกินน้ำแดงเฮาเลี้ยงกุมารเนาะ
เออ เออ
เฮาสิฮู้ว่าเฮาอยากก็สิเว้านำเพิ่นว่าถ้าอยากอะบอกแม่แล้วแม่ก็บ่ได้ซื้อ แต่ว่าก็เพิ่นบอกถืออยู่ก็สิได้ไปซื้อขึ้นคือเก่า
ครับครับเอา
เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อ
ผู้ใดมีโชคนำแม่เก๋เด้อนำน้องปอนเนาะน้องปอนนี่เป็นลูกชายแม่เก๋นะครับเพิ่นว่าเป็นกุมารน้อยมาเกิดนำไปพออยู่แม่ตะเคียนไปท่วงกันบ่
จ้ะไป
เพิ่นก็บอก
ท่วงหุ่นตุมุน่ารัก
<laughs> เพิ่นก็บอกครับบอกแน่พี่น้องเอ้ย50ตัวเดียวแข็งๆตัวแดงจึ้งคืนพี่น้องนะครับ FC ผู้ใดมีโชคนำแม่เก๋นะครับ อยากให้กำลังใจเพิ่นนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้เด้อนะครับ 0616737278 เป็นเบอร์โทรหมอรวยเด้อนะครับผู้ใดอยากให้กำลังใจอยากให้น้ำแดงผู้ใดอยากให้กะเพิ่นย้ำถึงสองเที่ยเด้อแม่เก๋
ซ้ำแล้วก็เฮ็ดมือพร้อม
มือความ
อืม
เออแปลกเนาะ
หลังเจ้ามาหาเราบอกว่าบ่ฝัน
เออเออ
บ่ฝันเจ้าบอกว่าบ่เป็นหยังเจ้าบอกความฝันผัวเจ้าก็ได้
เออเออ
โอ้ยเพิ่นบ่เว้าให้ข่อยฟังมันซั่นขอยไปเด้อก็ไป แล้วก็มาไอ้พอเจ้าไปอีก3มื้อ
อืม
เอาดินมาลงเพิ่นก็เด่นดินอยู่
เออ
เด่นดินอยู่หั่นเพิ่นก็บอก50 50เว้าคือนับเลขอะแหม50 50แล้วก็ยกมือจังซี่แล้วก็จังซี่แหม
อ้าเก่งๆเนี่ย
อืม
เออมันคือเก่งเลยแท้
ก็บ่ให้โดนละจ้ะแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของหิวน้ำแดง
เออ
อยากกินน้ำแดง อยากกินน้ำกระหายน้ำอย่างนี้นะเขาสิฮู้เพราะว่าเขาเลี้ยงกุมารเนาะจ้ะว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ้ะ
แม่น
อย่า
อย่าว่ากันเนาะ
อย่าว่ากันเนาะ
เออ
เฮาก็เลยขอเพิ่นก็ให้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อเฮาไปซื้อ02เลขแม่
หมอรวยก็ว่าเอ้าแม่เก๋ปกติว่าบ่ขอลูกนะงวดนี้แต่ว่าแม่เก๋ว่าขอเนาะ
ขอ
ขอเราเลย
มื้อนี้งวดนี้ขออีดีจ้ะขอแบบเพราะว่าเฮาอยากกินน้ำแดงเฮาก็เลยขอ
ได้ยินแม่เก๋ว่าอัน
เพิ่นก็ให้ไหม
อืม
มาแล้ว
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
มาหน่อยหัวตื้อ
อ้าวกุมารน้อยมาแล้วอุ้ยอย่าอายกล้อง <laughs> นะครับ นี่แหละผู้บอก 50 พี่น้อง น้องปอนนะครับเนาะ ให้เขาคักเขาเนี่ยเนาะแม่เก๋เนาะนะครับ พี่น้องเอฟซีผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่เก๋กับน้องปอนเนาะครับ อยากให้เงินซื้อน้ำแดง
แต่ถ้างวดใดเพิ่นบอกก็สิ
ให้คือเก่าเนาะ
บอก
ครับ
หมอรวย
เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้เด้อนะครับ 0616737278 เป็นเบอร์โทรหมอรวยเด้อนะครับ มาบอกต่องวดได้ลูกหลานมาเร็ว กุมารน้อย
บอกบ่
มาบอกต่องวดหมอรวยแน่เด้อ
เออ บ่บอก
สงสัยอยากอายเนาะ มันจะตื่นนอนไหมเนาะ นะครับ <laughs> จะได้มีโชคกันนะครับ สำหรับแนวทางน้องปอน 50 ตัวเดียวแก่นๆ นะครับ
แต่มาเจ้าคือบ่เอิ้น
หืม
เจ้าอยู่ เขาบ่ได้ เขาได้ยินเสียง
เจ้ เออ นี่เด้อมัน
เด้
เออ เราก็เห็นเนาะว่าไปหับลูกบ่น่ะ
บ่ บ่ได้หับ
มื้อนี้วันอันนั้นเนาะ
นั่น
ก็ลองขอเพิ่นอีกให้อีกนี่เด้อแม่เก๋เด้อ จ้ะ นะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะเบิ่งกันว่าเอฟซีเพิ่นถืกนำบ่ มีเพิ่นมักนำบ่นะครับ
จ้ะ
คนก็เบิ่งดีได้คลิปแม่เก๋คลิปนี้
จ้ะ
ก็น่าจะมีผู้ถืกนำเนาะ เพิ่นคงสิมีน้ำใจแบ่งปันเนาะ น้ำแดงขนมหลานเนาะนะครับ
จ้ะ
หมอรวยก็มาเป็นสะพานบุญให้แม่เก๋นะครับ
จ้ะ
กับน้องปอนเฮานี่แหละนะครับ เพิ่นให้คักให้แน่เนาะ โอ้ยเนาะ ได้ยินแต่แม่เก๋ว่าตอนพุ่นละตาท้อง เอาเว้าเพิ่นฟังใหม่นะแม่เก๋เป็นจั่งใดมาจั่งใด คือว่าตอนท้องเนี่ยไปท้วงเนี่ยก็
ไปเฮ็ดบุญจ้ะ ไปปั๊มพระน้อยๆ อะ เขาไปปั๊ม
งานปั๊มพระ
จ้ะ เพิ่นให้ปั๊ม 99 ดวง
เออ
99 องค์อะ ไปใส่ไอ้หยัง ไอ้ช่อฟ้า ที่เพิ่นเฮ็ดโบสถ์ใหม่ ขึ้นคน
ครับ
นั่นล่ะ เขาก็เลยปั๊มแล้ว พอสิกลับ เพิ่นก็เลยพาไปขอหวยแม่ตะเคียน วันนี้ไปศาลแม่ตะเคียนก็เลยปากเขาอ่ะ มันก็เลยพล่อยไป เลยบอกว่า ไอ้กุมาร ไอ้ละสังขารกุมารนี่คือตุมุตะฮักแท้ จ้ำม่ำอีหยังทำนองนี่จ้ะ เขาก็เลยไปท้วง ท้วง ท้วง แล้วกลับมาเป็นเดือน เป็นเดือน แล้วเขาก็ไป อันนี้เดี๋ยวหาว่าเขางมงาย นี่เป็นเรื่องเชื่อส่วนตัวแล้วค่ะ
ส่วนตัวเนาะ
ที่เราก็ไปหาครูบาอาจารย์เฮา ครูบาอาจารย์เฮาก็เลย เพิ่นก็เลย พอเข้าไปหา จ้า พวกเยี่ยวก็เยี่ยวไว้ลูก ไอ้ไปหาเพิ่นก็เลยท้วงว่า
ท้องแล้ว
ไอ้ เองกุมารตามเองนะ เขาจะมาขออยู่ด้วย เขาฮู้ว่าเขาอีหยัง เขาก็บอกไปว่า ไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมอ่ะปู่ เราเลี้ยงได้แค่คนเดียว โอ้ย เขามาแล้วก็ปล่อยเขา เองก็ขอสิว่า ให้เขาหาตังค์คลอดอะไรของเขาเอง อะไรนั่น
ถูกประจำเลยบ่ครับวันนั้น
ตอนอยู่ในท้องก็ โอ้ย หมานทั้งพ่อทั้งผัวทั้งเมีย
เราไปหาเพิ่นครับ ต้องถามเพิ่นนะ ถามต่องวดเลย
ค่ะ
ปวดเยี่ยว เออ เดี๋ยวแม่เก๋พาน้องปอนไปเยี่ยวเด้อครับเด้อนะครับ
เยี่ยว
<laughs> นี่ล่ะผู้บอก <laughs> น้องปอนนะครับเนาะ นะครับ เอฟซีผู้ใดมีโชคนำน้องปอนเด้อนะครับ ก็อยากโอนมานะครับ ก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ อยากให้กำลังใจน้องปอนแม่เก๋นะครับเนาะ ก็คือนะครับ เพิ่นบอก 50 ตะโดนนะครับ ตะต่องวดเลยนะครับ 5005 นะครับ เป็นแนวทางของแม่เก๋เนาะนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีนะครับในวันนี้เนาะ ลูกชายเพิ่นให้นะครับน้อง เดี๋ยวสิลองขอให้เด้อนะครับ
เอาเท้า
เอาเท้า
เท้า
เดี๋ยวน้องถามเพิ่นเบิ่งเด้อนะครับ เพิ่นสิไปเล่นแล้ว น้องปอน มีเลขบ่ลูกหลาน มีเลขต่องวดบ่
บ่
ง่วงอยู่ ก็ให้เนาะ
ถ้าเป็นจังซี่บ่หรอก
เด้
เดี๋ยว
ยายรวยขอเลขแน่
ถ้าเพิ่นบอกอีกเดี๋ยวสิบอกจ้ะ
ได้เลขตัวใดลูกหล่ะ มีบ่ มีบ่ มาชี้หน่อยดู ตัวใด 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 มีบ่ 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 <laughs> โอ้ย อยากอาย
บอก
อยากอายกล้อง
บอกจ้ะ
นะครับ เพิ่นอยากอายกล้องเนาะนะครับ
ถ้าเพิ่นบอกสิบอกจ้ะ
เดี๋ยวสิบอกเนาะ แม่เก๋วางซั่นนะครับ เอา ขอบคุณแม่เก๋หลายกับน้องปอนหลายๆเด้อนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่แบ่งปันในทางดีพี่น้องเอฟซีนะครับ เดี๋ยวเพิ่นฝันใหม่หรือจังไดเดี๋ยวหมอรวยตามให้คือเก่าเนาะแม่เก๋เนาะนะครับ แม่เก๋ก็แม่น แม่นเป็นเฮียนแล้วเนาะนะครับ แต่ว่าน้องปอนนี่งวดนี้เพิ่นให้คักให้แน่อีหลีครับ เดี๋ยว
แบบ โอ้ บ่คิดว่าสิออก
เนาะ
ให้แบบ
ผมก็มาคักอยู่ด้วย แต่ว่าปัญญามันหาคือหาก็ซื้อหน่อยดู ดวงไม่ส่ำนั้นเนาะ
โอ้ย เจ้าซื้อแต่ว่าเขาบ่ซื้อ
เขาซื้อหน่อยที่จริง
เขาไปซื้อ 02 เพราะว่ามันฝันมาได้ดอกกุหลาบ ได้ดอกไม้สีแดง
เด้
ดอกกุหลาบสีแดง เขาก็คิดว่าเลขออก เขาก็ไป เขาก็ได้วนแต่แม่ตะเคียนเนี่ย
ครับผม เสียดายเนาะ ปกติแล้วแม่เก๋ฝันได้หน่อไม้แดงหน่อไม้แดงเขา จำได้บ่ที่เขาไปสัมภาษณ์ว่าแม่เก๋ฝันว่าปู่ศิลาขี่รถกอล์ฟ แม่เก๋ก้อนนั้นแม่เก๋ก็ฝันว่าได้ไม้สีแดงคือกันนะ มันออกเลขรถกอล์ฟปู่ศิลา วันนี้มาฝันเห็นหน่อไม้แดงนำก้น มาออกเลขน้องปอน
ก็บ่ฮู้ คิดว่าเป็นแม่ตะเคียน เขาก็ได้ไปซื้อตัว 02
ครับผม
ก็บ่ได้ก็ออกก็ถืกอยู่ 0 ตัวเดียว
ครับผม เขาก็จับกันเลยเนาะ เอาตามไปต่อพี่น้องนะครับ ขอบคุณแม่เก๋หลาย เสียงปันในทางดี โชคดี สวัสดีครับ